สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาย้ายต้นกล้าผักคะน้ากันนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะเพื่อนก็มีเวลา ได้ย้ายต้นกล้านะคะ นี่ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ อากาศน่านอนมากเลยนะคะ นี่ วันนี้เราก็มีเวลามาย้ายต้นกล้าผักคะน้ากัน อันนี้เป็นกระถางที่เราได้โรยเมล็ด เมื่อสามวันที่แล้วนะคะเพื่อน เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาเป็นผักคะน้าธรรมดานะคะ ของเจียไต่นะคะเพื่อน ถือว่าขึ้นดีเลยนะคะ งอกดีมากเลย แต่ ซองนี้ที่เราที่เรา ได้โรยนี้เป็นเป็นของเก่านะคะ ไม่ใช่ของใหม่ เราเก็บไว้ แล้วเราก็ลองเอามาโรยนะคะ เขาก็งอกยังงอกดีนะคะเพื่อน เมล็ดพันธุ์เขาแข็งแรงดีนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อน เราไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ มีแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ หาไม่เจอ เราชอบกินผักคะน้าเราก็ต้องปลูกเองนะคะ เพราะว่าผักคะน้านี้เขาก็จะใช้ยาฆ่าแมลงเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านเขาเขาจะปลูกผักคะน้าขายกันนะคะ เขาปลูกกันเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อกินนะคะ ส่วนมากก็จะปลูกเอง ถ้าไม่มีกินก็ จะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะคะ ก็จะกินผักอย่างอื่น แต่เป็นคนที่ชอบกินผักคะน้ามากเลย อันนี้ก็เป็นดินของเรานะคะ ดินของเรานี้ก็ไม่ได้หมักนะคะเพื่อน เป็นดินที่ว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ เอามา คลุกเคล้ากับ ปุ๋ยคอกเลยนะคะ วิธีปลูกเราก็ใช้ นิ้วจิ้มเลยนะคะเพื่อน นิ้วจิ้มเลย กระถางเราเตรียมไว้นะ ไว้แล้วนะคะเพื่อน บีบีขายของหน่อย อันนี้ก็เป็นต้นผักคะน้าที่ที่เราจะย้ายนะคะ ต้นกล้า นี่เราก็ดึงออกมาแล้วเราก็ เอามาใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดดิน เราค่อยๆถอนออกมานะคะเพื่อน วิธีปลูกของเราก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ นี่ เราเลือกต้นที่ว่าต้นที่ โตและแข็งแรงออกมาก่อนนะคะ แล้วเขาก็ จะทยอยเจริญเติบโตนะคะ ต้นที่ยังอยู่เขาก็จะได้รับสารอาหารเยอะหน่อย แล้วก็ค่อยๆแยกไปอย่างนี้นะคะ บางคนก็ใช้ ไม้งัดนะคะ งัดขึ้นมานะคะ แต่ว่า เรา เราต้องการ แยกออกมาปลูกทีละต้นนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนที่ปลูก ผักก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะเพื่อน ถ้าเราปลูกห่างเราก็จะได้ต้นที่ โตนะคะ ถ้าเกิดว่า เขาถี่เขาก็จะต้นเล็กนะคะ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ บางคนก็ใช้วิธีโรยเอานะคะ โรยๆเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องการให้ต้นโตนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน วิธีปลูกผักคะน้าของเรา บางทีเราก็ใช้โรยนะคะ บางทีเราก็ใช้แยก ถ้าเราอยากได้ต้นโตเราก็แยกนะคะ นี่ ต้นที่เหลือเขาก็จะ โตขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ